สวัสดีครับผมเต้เล Channel วันนี้อยู่กันในสรุปเนื้อเรื่องเกม No More Heroes ภาค 2 Desperate Struggle ใครที่ดูสรุปในภาคหนึ่งแล้วรู้สึกว่าหาความเป็นเหตุเป็นผลไม่เจอเลยสักมิลลิเมตรเดียวผมก็บอกได้ว่าเตรียมตัวรู้สึกแบบนั้นต่อไปคำเตือนคลิปนี้สปอยเนื้อเรื่องทั้งหมดของเกม อาจมีภาพหรือเนื้อหาไม่เหมาะสำหรับเด็กเล็ก อยากเล่นเองเข้าใจเองปิดคลิปได้ หลังจากที่ทราวิสกลายเป็นนักฆ่าอันดับหนึ่งขององค์กร UAA สำเร็จเขาตัดสินใจทิ้งอดีตที่เป็นตำนานของตัวเอง รวมถึงออกจากเมืองซานต้าเดสทรอยจนกระทั่งเวลาผ่านไป 3 ปีทราวิสกลับมาที่เมือง และได้เข้าไปพัวพันกับองค์กร UAA เป็นครั้งที่ 2 เมื่อมีนักฆ่าชื่อสเกลเทอร์เฮลเทอร์ซึ่งเป็นพี่น้องกับคนที่ทราวิสลงมือสังหารไปเมื่อ 3 ปีก่อนกลับมาแก้แค้น ผลการต่อสู้คือทราวิสเป็นฝ่ายชนะจนฆ่าอีกฝ่ายสำเร็จ แต่ชัยชนะครั้งนี้ได้นำมาซึ่งความขัดแย้งครั้งใหม่ เมื่อซิลเวียที่หายตัวไปตั้งแต่ทราวิสเอาชนะจีนได้เมื่อ 3 ปีก่อน ปรากฏตัวขึ้นและบอกว่าตอนนี้ทราวิสได้กลายเป็นนักฆ่าอันดับที่ 51 ในองค์กร UAA อีกครั้งโดยอัตโนมัติ ขณะเดียวกันเพื่อนของทราวิสชื่อจอร์จี้บิชอปก็ถูกฆ่า และส่งซากศพถึงเขาในวันถัดมาทำให้ทราวิสโกรธมากและตัดสินใจเข้าร่วมการต่อสู้ไต่อันดับนักฆ่า เพื่อหาตัวคนรับผิดชอบเรื่องนี้ซิลเวียให้ข้อมูลว่าผู้อยู่เบื้องหลังการตายของบิชอปคือนักฆ่าอันดับหนึ่งของ UAA ในปัจจุบันชื่อแจสเปอร์แบดจูเนียร์และบอกว่าหนทางที่รวดเร็วในการแก้แค้นคือการต่อสู้ไต่อันดับนักฆ่าใน UAA อีกครั้ง ทราวิสจึงเริ่มออกไล่ล่าอันดับในเมืองซานต้าเดสทรอยและปะทะกับนักฆ่ามากมาย จนกระทั่งเขาได้เผชิญหน้ากับแจสเปอร์ อีกฝ่ายให้เหตุผลว่าที่เขาฆ่าบิชอปก็เพื่อแก้แค้นให้พ่อและพี่น้องของเขาทั้งสองคนซึ่งถูกทราวิสฆ่าตายไปเมื่อ 3 ปีก่อน ในช่วงที่เขากำลังไต่อันดับนักฆ่าของ UAA ดังนั้นนี่จึงเป็นสิทธิ์ของแจสเปอร์ที่จะแก้แค้นทราวิสโดยการฆ่าเพื่อนรักของเขา หลังคุยกันจบทั้งสองก็ต่อสู้กันจนทราวิสสามารถเอาชนะ และฆ่าแจสเปอร์สำเร็จจบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่อง No More Hero ภาค 2 Desperate Struggle เป็นยังไงบ้าง ขอชื่นชมในเรื่องการออกแบบตัวละครเหมือนเดิม เพราะมีเอกลักษณ์จดจำง่ายถึงผมจะพูดชื่อมาแค่ 4 ตัวก็ตาม อีกอย่างที่อยากชมคือมินิเกมในภาคนี้เยอะโคตรๆเล่นกันได้ยาวๆ ส่วนใครที่สงสัยว่าทำไมเนื้อเรื่องมันรวบรัดตัดตอนขนาดนี้ ขอสารภาพตามตรงว่าลักษณะเนื้อเรื่องเกมนี้มันพิเศษ และไม่ต้องการความเข้าใจอะไรเลยครับ เพราะมันไม่เป็นเหตุเป็นผลตั้งแต่แรก ดังนั้นบทสนทนาส่วนใหญ่เลยกลายเป็นการกวนตีนคนเล่น และเสียเวลาทำความเข้าใจโดยไม่จำเป็นซะเยอะ ใครอยากจะแชร์อะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้แล้วกัน เช่นเคยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ตามสบาย เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีผู้ชมทุกท่าน